สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันแอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะก่อนอื่นเลยอันก็ต้องขอขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมแล้วก็ให้กำลังใจอันโดยตลอดมาเนาะค่ะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่ให้กำลังใจกันโดยตลอดมานะคะ มื้อนี้อันอยู่บ้านเนาะค่ะ อากาศบ่ดีอันบ่ฮู้ว่าสิไปไสเนาะค่ะ อันก็อยู่บ้าน อันว่าอันมื้อนี้อันสิมาหาแนวเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่นิกเนาะค่ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะว่าอันสิได้เฮ็ดหยังกับข้าวให้พ่อใหญ่นิกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะ ขอโทษเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อันก็คิดว่า นี่เนาะค่ะ อันสิมาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปลาเนาะค่ะเนาะ จักเขาเอิ้นปลาอิหยังอันบ่ฮู้ดอกเป็นปลาทะเลเนาะค่ะ อันซื้อมาจากร้านตุรกีเนาะค่ะเนาะนี่ อันว่าอันสิมาอันนั้นเอาไส้เอาพุงมันออกเนาะค่ะเนาะ เอาไส้เอาพุงออกเอาขี้มันออกเนาะเว้าง่ายๆซะ <laughs> แล้วก็ บัดนี้อันก็สิมานั่นเนาะค่ะ หมักเนาะค่ะหมัก เอาไส้เอาพุงเอาขี้มันออกแล้วก็อันสิมาหมักเนาะค่ะ ถุงนี่ กิโลหนึ่งเนาะค่ะปลานี่เนาะ อันสิมาหมักแล้วก็ทอดเนาะค่ะ กินทอดกินนั่นแหละทอดกินกับข้าว แล้วก็ว่าสิเฮ็ดน้ำพริกกะปินำเนาะค่ะเนาะ เอาหุงข้าวน้ำพริกกะปิแล้วก็สินึ่งผักเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ อันคิดว่าอันสิเฮ็ดจัก พ่อใหญ่นิกเลามักกินเนาะค่ะปลานี่ แต่ว่าเว้าถึงน่ะสามีอันน่ะ พ่อใหญ่นิกน่ะ อันเฮ็ดหยังให้กินแล้วก็กินหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลาเป็นคนมักกินเนาะค่ะ อันว่าอันสิเฮ็ดครึ่งหนึ่งเนาะค่ะบ่เฮ็ดบ่หลายเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ถ้าเฮ็ดกินรอบหน้านำเนาะค่ะ นี่แหละอยู่นี่อันก็ไปซื้อของอยู่อันนั้นเนาะค่ะ ถ้าเราอยากกินปลากินหยังเลยเนาะปลาแบบป้าเนาะค่ะป้าศรีสะเกษเอิ้นป้า <laughs> ที่บ่ค่อยแพงปานใดเนาะค่ะเนาะเราก็สิไปซื้ออยู่ร้านตุรกีเนาะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยแพงปานใดเนาะค่ะ นี่ไปเดี๋ยวอันสิพาไปอันนั้นศรีสะเกษเอิ้นป้าด้วยค่ะ ป้าป้าศรีสะเกษเอิ้นกินกินไปไปมามาเนาะค่ะ <laughs> แต่บางเทื่อก็สิเว้าเพี้ยนๆแน่เนาะค่ะ อย่างเบิ่งทีละค่ะ เดี๋ยวอันสิเอาไปเอาขี้เอาหยังออกแล้วอันก็สิไปหมักเนาะค่ะไว้จะทอดเนาะ ไปเบิ่งอันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> อันเอาไปอันนั้นกันเนาะค่ะเนาะใส่อันนั้น ใส่หยังไมโครเวฟที่ว่าให้มันน่ะอิหยังล่ะเห็นกันบ่เนาะนี่ <laughs> ใส่ไมโครเวฟให้มันในน้ำแข็งละลายก่อนเนาะค่ะเพราะว่าอันเอาออกมาจากช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะอันก็เลยต้องเฮ็ดให้น้ำแข็งมันละลายก่อนเพราะว่ามันแข็งแฮงโพดเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องใส่ <laughs> ผ้ากันเปื้อนกันค่ะ มามามา มาเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่าอันสิคั่วปลาจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> ปลาน้อยเนาะค่ะปลาน้อย ขาดบ่ได้คือถุงมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันนั่นน่ะเนาะค่ะมันคาวเนาะค่ะเนาะคันเราใส่ถุงมือเราก็สิได้อันนั้นบ่ค่อยคาวปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเออเห็นกันบ่เนาะนี่เนาะ เป็นจั่งใดกันเนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะสบายกันดีบ่เนาะค่ะ อันก็สบายดีเนาะค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเนาะอันจักสิเฮ็ดหยังดอกเมียฝรั่งก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็แล้วเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็แล้วคันมื้อใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มีเวลาก็ออกไปหาย่างเล่นไปปั่นจักรยานเล่นแหน่น้อยๆเนาะค่ะเนาะไปเช็คเบิ่งก่อน นี่พี่น้องอันเอาไปอันนั้นใส่เวฟละลายแล้วเนาะค่ะ แต่มันก็บ่ทันละลายดีปานใดเนาะค่ะเนาะแต่อันก็สิเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะนี่มาเบิ่งนำกันว่าอันเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวอันหาหม่องตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะเนาะสิได้เห็นนำกัน มาเบิ่งว่าเมียฝรั่งเพิ่นเฮ็ดปลาจั่งใดเนาะค่ะ เมียฝรั่งเฮ็ดก็เฮ็ดพอกระเทินน่ะเนาะค่ะ ลาวเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะ เมียฝรั่งคนนี้เนาะ เอาเห็นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิได้ มันเว้าซื่อซะ อันเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่าอันก็พยายามที่สิเฮ็ดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอโทษหลายๆ นะคะ พอดีถุงมือมันนั่นหลุบเข้า เฮ็ดส่ำที่เจ้าของเฮ็ดได้เนาะค่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ เอาพอมันกินได้ก็พอ นี่ แนมเห็นบ่เนาะค่ะพี่น้อง นี่อันสิเฮ็ดจั่งซี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรอัน แนมเห็นบ่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกัน สูตรอันง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ย มาเบิ่งเมียฝรั่งสิคั่วปลาให้เบิ่ง เสียงจวดจาดจวดจาดคือเอามีดขีดครกเลยค่ะพี่น้อง บางโตมันก็บ่ทันละลายดีปานใดเนาะค่ะ นี่อันเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ตัดหัวออก อันตัดหัวออกแล้วกัน อันใส่กรรไกรเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันก็เฮ็ดจั่งซี้นี่ ตัดท้องออกเนาะค่ะ ตัดเงี่ยงตัดหยังมันออกเนาะค่ะ ตัวที่เฮาบ่กิน เทื่อนี้อันก็ใส่มีดนี่แหละค่ะ ใส่มีดนี่แหละ เอาจั่งซี้เลย นี่ คั่วออกจั่งซี้เลย แนมเห็นบ่เนาะค่ะ นี่ นี่ ขี้มันก็ออกหมดเลยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ แนมเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นั่นแหละ เนี่ย อันนี้จั่งซี้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสิตัด ตัด ตัดทีเดียว ตัดหัวออกทีเดียว พ่อใหญ่นี่เพิ่นบ่กินหัวเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยต้องตัดออก แต่ว่าอันสิเฮ็ดแบบว่าตัดหัวครึ่งหนึ่ง แล้วก็บ่ตัดครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอันน่ะ แต่ว่าพูดถึงบ่ต้องเอาหัวออกก็ดีเด้ เพราะว่าอันมักกินหัวมัน เพราะว่าแต่ปกตินั่นอันสิตัดหัวออกตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เสียดาย เสียดาย <laughs> เพราะว่าอันน่ะ ทอดกรอบๆ อันหย่ำกินหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ซ่าง อันสิบ่ตัดหัวมันออกดอก เสียดาย แต่ก่อนอันเฮ็ดน่ะ อันสิตัดหัวออกประจำ เพราะว่าพ่อใหญ่นิกเพิ่นบ่กิน หรือว่าบางเทื่อก็ตัดครึ่งหนึ่ง บ่ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าคันอันสิบ่ตัดดอกนี่ อันสิเซาตัดหัวออกละเสียดาย อันนั้นเวลาลาวบ่กินเนาะ ก็ให้ลาวบีหัวมันออกเอา อันก็สิกิน <laughs> นี่ สูตรอันเนาะค่ะเนาะ คั่วปลาน้อย ใส่กรรไกรเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ ตัดหน้าท้องมันออก จักหน่อยก็เอามีดคั่วออกแป๊บเดียว ง่ายคือหยังนี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะบ่ต้องฟ้าวเนาะ บ้านเฮานี่ หัวอิหยังมันแบบนี้เนาะค่ะก็เอาไปไว้เฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะ พวกขี้พวกหยังมัน <laughs> อิหยังเขาเอาไปไว้เฮ็ดอิหยังอะนะ เฮ็ดอิหยังเขาเอิ้น เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดอิหยังก็ปลาน้อยปลาแดกปลาน้อยแบบนี้เนาะ ทางภาคใต้เขาเอากะไว้ถ้าเฮ็ดบูดูบูดูเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นบูดูบูดูอิหยังน้ำบูดู เขาเอิ้นเนาะ นี่อันก็สิตัดตัดตัดจังสิออกก่อนเนาะค่ะเวลาคั่วก็คั่วแป๊บเดียวตึ๊ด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 แป๊บเดียวก็แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายคือหยังนี่มันบ่มีหยังยากเนาะค่ะ เป็นเมียฝรั่งจังซี่ล่ะเนาะค่ะอิหยังบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำก็สิได้เฮ็ดสิได้ทำหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะค่ะประสบการณ์ชีวิตเนาะค่ะเมียฝรั่ง ดีอยู่จังหนึ่งคือเฮามีประสบการณ์ชีวิตหลายเนาะค่ะเป็นเมียฝรั่งเนาะ เฮาได้เรียนรู้อิหยังหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดโลกกว้างเนาะค่ะเนาะ ได้เห็นอิหยังได้ไปหม้องใดเฮาบ่เคยไปบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นหมดเนาะค่ะก็ดีอยู่จังหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นดี <laughs> ก็ดีอยู่ดีหมดซุแนวล่ะเนาะค่ะบ่แม่นว่าดีอยู่จังหนึ่ง แต่อันนี้อันก็สิบอกไว้ก่อนเนาะค่ะว่าแล้วแต่อันเมียฝรั่งก็บ่แม่นว่าเฮาสิโชคดีซุคนเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่วาสนาไผวาสนามันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือความคิดของอันเนาะค่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเอาสิอันสิคั่วล่ะบัดนี้คั่วคั่วคั่ว นี่ เอามีดเจาะเข้าไปเอาขี้มันออกเอาขี้มันออก โยนไปโยนไป เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ล้างแล้วเฮาก็หมักเนาะค่ะเนาะหมักเครื่อง หมักเครื่องละอันบ่พอเด้อค่ะอันต้องใส่แบบ ใส่แป้งทอดนำเนาะค่ะเนาะ คันมีแป้งโกกีก็หอมก็ให้กรอบเนาะค่ะเพราะว่าอันบ่ได้ซื้อแป้งโกกีมาไว้มันหมดเนาะค่ะ หมดแล้วบ่ทันได้ซื้อมาไว้อีกเนาะค่ะ นี่เห็นบ่กันเฮาเอากรรไกรตัดท้องมันออกแม่นบ่ ตัดหน้าท้องมันออกเรียบร้อยแล้วเฮาก็ คั่วง่ายแล้วเนาะค่ะบัดนี้เนาะ มันบ่มีเกล็ดนำเนาะค่ะปลานี่เฮาบ่ต้องเอาเกล็ดมันออกมันเป็นปลาน้อยเนาะค่ะ ปลาทะเลเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นปลาอิหยังอันก็บ่ฮู้ดอกแม่นปลาซิวน้อยหรือว่าปลาอิหยังก็บ่จัก ก็บ่ฮู้จักฮู้แต่กิน จักเขาเอิ้นปลาอิหยังก็บ่ฮู้ บ่ได้ฮู้เรื่องอิหยังของเขา เมียฝรั่ง เมียฝรั่งซื่อๆบ่ได้ฮู้อีหยัง ทุกอย่าง <laughs> เขาถามปลาปลาอีหยังเจ้าของก็สิบ่ฮู้ ฮู้แต่กิน เออกันปลาบ้านเฮาก็สิฮู้อยู่ ปลาดุกปลาค่อ ปลาซิว ปลาอีหยังปลาตะเพียนปลาอีหยังบ้านเฮาเนาะ ปลาขะแยง ปลาซิวน้อย จักปลาอีหยังตัวปลาอีหยังหลายอย่างเนาะบ้านเฮา เอ้าเว้าผู้เดียวละ เดี๋ยวถ้ามาเมืองตั้นอันทอดแล้วเนาะค่ะจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย่าวไปเรื่อยย่าวไปเรื่อยอันเว้าดูอันบ่ได้ อันเว้าบ่ได้เศร้าสุดเศร้าปากผู้เทื่อเว้าอยู่ผู้เดียว
Cheese. Chin chin.
ชิน <laughs> ก่อนเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อันคั่วปลาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะอันก็สิมาเตรียมนึ่งผักหุงข้าว
Very nice.
เย็นนี้ก็ไว้ไว้กิน
What you cook?
Today I make the fish. ยายนิกสวัสดีหรือยังสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สวัสดีไหม
อืม
Very nice, huh? Nice weather, you told them? Since 2 weeks raining.
The weather not good. อากาศบ่ดีพญานิกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวอันก็สิมา นี่หนึ่งหนึ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะแครอทอันสิหนึ่งแครอทกับอันเนี้ยบักบวบเนาะค่ะซุกินี่ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บักบวบ
Better I go.
อ่ะ up to you.
I don't know. <laughs> Bye bye.
เจ้าพ่อใหญ่นี่ว่าสันไปก่อนเด้อแล้วแต่เจ้าจะสิไปก็ไปเดี๋ยวคอยเฮ็ดกับข้าวแล้วคอยสิเอิ้น When I cook finish I will call you darling. อันนั้นน่ะเนาะค่ะอันเตรียมสินึ่งผัก นึ่งผักแล้วก็หุงข้าวไปนำกันพร้อมๆกันเนาะค่ะ นี่อันสิให้เบิ่งอันนั้นเครื่องนึ่งผักอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เครื่องนึ่งผักอันนี้สิเป็นเครื่องน้อยๆจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ เครื่องนึ่งผักแบบไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีหม้อซึ้งนี่แบบนี้เนาะค่ะนี่ อันก็จะเอาผักใส่นี่แหละค่ะหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะง่ายๆ แล้วก็สิหุงข้าว มื้อนี้กินข้าวกล้องเนาะค่ะหุงข้าวกล้องเห็นกันบ่เนาะนี่คือมืดจ้ะ มืดคักมืดแน่แท้เนาะค่ะเนาะโอ้ คนมืดมันก็เลยมืดจังซี่แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิหุงข้าวกล้องเนาะค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง อันนี้ฝานเปลือกแครอทออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็สินึ่งแครอท ก็สิมีนึ่งแครอท นึ่งเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็นึ่งซุกินี่ฝรั่งเนาะค่ะ แล้วก็อันว่า อันสิอันนั้นเปิดผักเสี้ยนอันนำเนาะค่ะ เปิดเบิ่งว่ามันอันนั้นหรือยัง สิเอามากินนำกันหลายๆ อย่างเนาะค่ะ แซ่บ <laughs> พ่อใหญ่นิกบ่ต้องถามถึงเด้อค่ะ ว่าลาวสิกินเป็นบ่ พ่อใหญ่นิกกินเป็นเบิดซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินบ่เป็นแต่นั่นเนาะค่ะ อีหยังน่ะนะ เพิ่นกินบ่เป็นแต่เนี่ย อันขอเฮ็ดกับข้าวไปนำ จิบไปนำเนาะค่ะ อันบ่ค่อยกินเนาะค่ะ โดนๆ กินเทื่อนึง เพราะว่า <laughs> อันกินยามแลงก็สิเมายามนั้น แต่ว่าอันนี้อันพ่อใหญ่นิกเพิ่นเอามาให้ก็เลยจินๆ นำเพิ่นนิดนึงเนาะค่ะ และอันจิบแก้วแก้วเดียวก็ อันก็พอแล้ว อันเป็นคนกินบ่ได้นำเพิ่นเนาะค่ะ กินก็เมาแบบนี้เนาะ ปวดหัว อันก็เลยบ่มัก ก็จิบถือแก้วเดียวหมดคืนได้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อิหยังเนาะ อันนั้นสิเว้าอิหยังบางหนึ่งหันลืมละ เออ อิหยังเนาะ คือลืมเนาะ ว่าสิเว้าอิหยัง โอ้ ตายซื่อๆ ลืมว่าสิเว้าอิหยัง โอ้ อันนี้นึ่งอันนั้นแครอทเนาะค่ะเนาะ นึ่งแครอท แล้วก็นึ่งเห็ด แล้วก็นึ่งซุกินี่เนาะค่ะ แต่ว่าอันคือสิเว้าไปแล้วละ อันลืม <laughs> ตายซื่อๆ เว้าแล้วก็ลืมเจ้าของว่าเว้าหรือยัง หนังเรื่องเดียว อันเล่นสองเทื่อเนาะค่ะ <laughs> เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าว กินกับคุณสามี ทอดปลาตำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาอันเมิดแหม อันก็นึกว่าแต่น้ำปลายัง น้ำพริกกะปิมันสิแซ่บบ่นี่ค่ะ น้ำปลามันเมิดจ้ะว่าพี่น้อง อันก็สิใส่เกลือแทนล่ะเนาะค่ะ ใส่เกลือแทนเอา เบิ่งอันสิให้เบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะ หน้าตาผักที่อันสินึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่อันก็ เบิ่งอันสิให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้องเนาะ ผักที่อันเตรียมสินึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ อันหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก่อนอื่นอันสิเอาอันนี้ลงนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ แครอทลงนึ่งก่อน นึ่งบ่โดนนี่ เครื่องนึ่งอันน้อยๆ นี่เนาะค่ะ นี่ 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 เครื่องนึ่งน้อยๆ นึ่ง 15 นาทีได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสินึ่งแล้วเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวกันเนาะค่ะเนาะแล้ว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  เนี่ยต้นเตียงทำไม เสิร์ฟข้าวให้พี่ยายนี่ก่อน อันนี้ข้าวกล่องเนาะค่ะเนาะ
Also.
Let's see how they look like this one. มาเดี๋ยวค่ะกับข้าวแล้วแล้วค่ะ ทอดปลาหนึ่งผักเนาะค่ะเนาะน้ำพริกกะปิ
Very nice.
ยายนิกใส่ก่อนเลยค่ะยายนิกหิวเนาะค่ะ <laughs> And good darling. I will be okay. Just go to check in the car. ข้าวกล่องฮ้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินข้าวกันเด้อ จักสิแนมเห็นบ่เนาะกล่องนี่ก็ สงสัยสิแนมบ่เห็นกัน อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาอันอีกอันนึงก็เป็นผักเสียนเนาะค่ะสมผักเสียนแล้วก็หนึ่งผัก And good darling.
I'm good.
That's my water.
Mm.
อันนี้น้ำเปล่าเนาะค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะมากินข้าวกัน อันนี้ผักเสียนอันเนาะค่ะเนาะเนี่ย มากินน้ำกันแซ่บๆ Now my husband have something to think.
Mm.
โรงพยาบาลโทรมาว่าให้พ่อใหญ่นิกไปหาหมอเนาะค่ะพ่อใหญ่นิกแล้วก็เลยคิดมากอีกนะ มันบอกว่าบ่ต้องคิดมากไป เพราะว่าเขาให้ไปตรวจเนาะค่ะ แล้วเจ็บนะเออ บ่เป็นอย่างนั้นเนาะค่ะ แซ่บค่ะ very good.
Mm. Very good.
อร่อยมากๆ
My favorite food.
<laughs> พ่อใหญ่นิกมาของแซ่บพ่อใหญ่นิก มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวกันแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บกระเดือกกระดอ เพื่อสิได้กินก็ได้เนาะปลาเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตใส่มือ เพื่อสิแวะขี่แวะยังเลี้ยวเนาะค่ะ ใส่เวลาโดนจะมาเนาะค่ะ ผักเสียนก็แซ่บแซ่บเนาะค่ะ อันไปเก็บมามื้อนั้นต้องได้กินละเด้อพี่น้อง อันบ่ได้ใส่เวลาโดนเนาะค่ะ 2-3 มื้อก็ได้กินละ แซ่บอีหลีมาเด้อค่ะ มากินข้าวกัน
How is the rice for you?
<laughs> นะนะพ่อใหญ่นิกบอนะบ่ enjoy โรงพยาบาลโทรมาให้ไปหาหมอ เป็นอย่างดอกพ่อใหญ่ ไปหาเขาให้ไปหาก็ไปหา น้ำพริกกะปิก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเนาะ Make have more fish นะ
Very nice.
ปลาอันทอดครึ่งโลเนาะค่ะเนาะ500 กรัม เนี่ยนี่ก็หมัก Everything will be okay darling. Before they tell you I have nothing, huh?
Now I have everything.
You think yourself, darling. I will be okay. And the before this sweet dog. ฮะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ปลาซื้ออยู่ร้านตุรกีเนาะค่ะเนาะ โลหนึ่ง โลหนึ่ง4.50 เหรียญเนาะค่ะ The fish very cheap ฮะ
Very good also.
4.50 เหรียญสวิสแฟรงค์เนาะค่ะเนาะ โลหนึ่งถือ Zucchini steam too long.
Mm.
I bet 100% you okay.
Yeah.
You just gonna have to go to check and then okay.
Yeah.
Also, in this country they cannot check, and they have to need 3, 4 month or half year to check. We also can go check in Thailand. <laughs> After about half year, they don't know. มื้อนี้กินข้าวกล้องเนาะค่ะ เพราะว่าข้าวดำเหมิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ Not too spicy เนาะ Have to put more chili.
After McDonald's, good Thai food, huh?
<laughs> แซ่บครับ แซ่บแน่ แซ่บกระเดียกกระดอ พี่น้องเอ้ย อันสิขอจบวิดีโอก่อนเด้อค่ะเนาะ พ่อใหญ่นิกอยากอาย พ่อใหญ่นิกบ่กล้ากิน <laughs> My husband shy. <laughs> เดี๋ยวอันสิจบวิดีโอกันเนาะค่ะเนาะ จังใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ จังใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> รักษาสุขภาพค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สามีฉันอายเนาะค่ะ <laughs> พ่อใหญ่นิกอาย